สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมอาจารย์เชียงสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์เชียงครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
เชียงสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นี่มันเป็นความฝันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์เชียงเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีเลขคำนวณมาสั่น
เลขคำนวณเลขเก่งไว้แล้ว
เลขเก่งไว้แล้ว
คลิปแรกเป็นความฝัน ครับ
ตัวเลขมันสิมันตัวเลขมันจะบ่คือกันแม่นบ่ครับกับเลขความฝัน
บ่คือกัน บ่คือกันแล้วเลขเก่งเนาะ
โอ้
ครับ
ตัวนี้มันเป็นเลขล่าง
เป็นเลขลางมา
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
โอ้
อ๋อ
ลางเป็นลางบนเป็นบนเคยเข้ามาแล้วบ่ครับ
ละ
ไม่ ปีกายนี่เขาคุงวดแล้ว
อุ้ยเข้าคุงวดพอเทื่อง
เขาทั้งปีบอกง่ายๆค่ะ
เขาทั้งปีเลยเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
สุดยอดเลย
ได้สูตรมาแต่ไสอาจารย์
ว่ายสูตรก็มาแตะไกลอยู่ได เชียงใหม่พุ่น
โอ
พระโท
้
ทางเหนือพุ่นตัวนี้ครับ
สูตรมาแต่เชียงใหม่
ไม่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม
สูตรมาแต่เชียงใหม่พุ่นได
เชียงใหม่เชียงรายพุ่นตัว
ถ้าเอาเขาอยู่หั่นเป็นเดือนพุ่นได้ไปเฮ็ดงานอยู่หั่น
ไปขอเข้าเจ้านั่นบ่ครับผม
คนอยู่เฮ็ดงานอยู่นำกันหั่นน่ะเขาบ่เฮ็ดให้หัดใช้จักเทื่อ
อืม
ค่ะ เขาลีลา
เขามาไหนจักเทื่อเขาก็ไปเสมอคือกัน
เอาเฮ็ดงานอยู่นำกันหั่นแหละเฮ็ดงานอยู่อันนั้นที่อยู่วัดสวนดอกหั่น
เอาเล่นโตอยู่ วัดสวนดอก
เคยไปอยู่วัดสวนดอกเชียงใหม่
บ่เคยนะครับบ่เคยไปจักเทื่อเลยครับ
บ่เคยค่ะบ่เคยไปเชียงใหม่
เฮาอยากได้เฮาก็ต้องพยายามคือกันแม่นบ่เนาะอาจารย์เนาะ
เคยไปแต่ไปเที่ยวอยู่แต่อันบ่เคยไปหัน
นั่นน่ะวัดสวนดอก
วัดสวนดอกอำเภอหยังล่ะครับอาจารย์
หวยอำเภอหยังน้อวัดสวนดอก มันอยู่เนี่ยไปสิเห็นดอยสุเทพอยู่ดอกเห็นดอยสุเทพหั่น
โอ้แถวๆดอยสุเทพเนาะครับ
ไปเฮ็ดงานนำกันก็เลยฮู้จักว่าเพิ่นมีสูตรคำนวณจังซี่บ่ครับ
ไปเฮ็ดวัดนะ เฮ็ดวัดอยู่ วัดหลวงปู่วาศรีวิชัย
โอ้หลวงปู่ศรีวิชัยพุ่นตัวนี้สาธุสาธุดังนะครับ อาจารย์ศรีวิชัยนี่ครับ
บนเป็นบนแม่นบ่ครับผมอาจารย์
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
ให้
ให้น้อยๆนำ
ลากตัวเดียวบ่ให้หลายหรอก
โอ้ให้งวดนี้ใส่ล่างตัวเดียว
คัน ให้หลายแล้วมันเบิดเงินหลายเหมือนหยัง
โอ
โอ
หรอก
้
้
ครับผมครับผม
ล่างเม็ดเดียว
ให้ล่างมิดเดียว
อ๋อ ค่ะ
ไปถ่าเอาอยู่เป็นเดือนพุ่นน่ะ กำลังจดกำลังจด
เอาเลยครับผมอาจารย์
ใส่เอาตัวไหนก่อนทีละตัว
ฮะ
เม็ดเดียวค่ะเม็ดเดียว
เอาบนก่อนครับเขียนบนก่อน เขียนหยังนี่ครับอาจารย์เขียนตัวไหนท่านเพิ่งครับ
ยัง ฮะ
เขียนบนก่อนบ่ครับหรือเขียนสองตัวก่อน
เขียนเลขล่างนี่แล้วให้
เอามาให้ FC เบิ่งก่อนครับเขียนเพิ่งเขียนทีละช็อตเนาะครับพอเทืองเนาะ
แขนเลขล่าง
เอาให้แอดมินเบิ่งก่อนแน่เอาเดี๋ยวว่าแน่
ครับผมแอดมินก่อนครับโอ้พอเทือง เป็นยังไงครับ
เอาว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังให้ FC เห็นโลด
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอาถือยก
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิรุ่นน้ำหลายเพิ่นสิว่าให้
ให้ FC รุ่น
ล่างเม็ดเดียว 4 6 4 6
คำว่าเลข 4นี่แหละมาแต่ไสครับอาจารย์เฮาคำนวณจากออกจังไดครับผม
เฮาเก่งออกมานี่แล้วเก่งออกมาก็มาจับใส่กันนี่ติ
มันสิมีเลขหลายตัวแม่นบ่ครับ
มีเอก2ตัว3ตัวนี่ล่ะ2 ตัว
บ่ ก่อนเฮาสิจับเป็นเลข4มาได้นี่เฮาสิบวกเอา3บวก 4จะบวก 5
เนี่ยบ่เห็นเลย
ออกโลกคูณหารลงมามันสิได้
บวก6จังซี่บ่
เลข10ตัวพุ่นน่ะเนาะ
โอ
อาจารย์เอาปากกาตัวนี้มาก่อนครับ
้
มันบ่ค่อยเห็นเอาปากกาตัวนี้เขียนซ้ำๆนะครับ ปากกาครับปากกาแดงเขียน
เลขบนมีอยู่บ่คะ
เลขบนให้ไปเลยเด้ความฝันเลขบนเพิ่นว่า
เพิ่นให้แล้วเด้
นี่เขียนซ้ำตัวนี้ครับอาจารย์
เลขบนก็คือความฝัน อันนี้คำนวณค่ะ
พอเที่ยงมักจังซี่ล่ะเท่ามีสามดาว มักจังซี่ล่ะเพราะว่าให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างให้ตัวเดียวจังซี่ล่ะบ่ต้องเอาหลาย
ค่ะ
อย่าไปถามเพิ่นเอาหลาย
พี่กายนี่
FC คันเพิ่นได้ก็ให้เพิ่นได้หลายโลด
ค่ะ
เลขล่างพี่กายนี่ บอกเข้าไป62ตัวเดียวก็ออก62เด็กพี่กายนี่
ค่ะ
อืมครับครับครับ
กับ
อ๋อ
30นั่น
โอ้ครับผม
ค่ะ อืม
เอาถือให้ FC เบิ่งเลยครับ
ค่ะ
ปึ๊บ 46
46
โอ้สูตรนี้เอามายากแฮงแม่นบ่ครับผมอาจารย์
ว่ามันต้องมีอาจารย์มีครูบาอาจารย์เด้ เพิ่นจังให้
ตามจริงมันก็จะมีเลขหลายตัวอยู่หรอกครับท่านผู้ชมก็บางอาจารย์เนาะเพิ่นก็จะบวกให้เบิ่งว่าคือเลขแม่พักนี่ก็จะมีการส้นแต้มมีเลขเด่นเลขวิ่งมาใส่จังซี่นะครับเพิ่นจังสิจับเป็นคู่เป็นคู่ให้ของอาจารย์เสี่ยงเพิ่นก็มีคือกันครับแต่เพิ่นอาจจะย้ายบ่เป็นเพิ่นก็เลยว่าคำนวณไว้แล้ว
เพราะว่า เด็กตัวนี้มันเด็กเก่งออกมานะมันคำนวณเฮาสิเก่งออกมาเลย
เขียนเอาเลย ครับ เก่งออกมาเลยจากเลขหลายตัวนั่น
จากเลขหลายๆ10ตัวจากเลข10ตัว
ได้46ตัวเดียวค่ะ เน้นเน้น 46
เอาสามตัวเบิ่งครับอาจารย์บัดนี้ เขียน
สามตัวจะได้เลขล่าง
เลขล่างเลย
เลขล่าง
ฮะแน่
เลขล่างเนี่ยนี่ว่าแอม
ค่ะเลขล่าง
คือจังหวะมีเลขสามตัวนำอยู่สิเขียนไว้ให้ครับ
บ่มีแล้ว 3 ตัวมีแต่ 153หั่นแหล้ว
มีแต่เลขล่างค่ะเลขล่างเม็ดเดียว
โอ้ 153
อันนั้นความฝัน
ความฝัน153เนาะครับเนาะ
ความฝัน
ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้ว
โอ้ยตัวนี้ล่างเลย
คันแม่นสิ บอกเพิ่นว่าเอาเลขบนอีกเพิ่นก็สิเขียน153คือเก่า
อืม
<laughs> มันก็สิเป็นจังซี่
เอา
มีหางเดียวเลยบ่ครับนี่
พากันซื้อเอาหลายๆโลดเด็ก
นั่น
โอ
นั่น
้
เฮาใส่ฐาน ความคิดออกจังไหนครับถึงว่าจับได้เป็น4ได้เป็น6จังซี่ครับผม
เอ้าเฮาบวกลบคูณหารมามันสิได้ตัวใดมันสิลงโตของมันเองนะ
โอ
มันสิล้งโตของมันสิมาไล่ตัวนี้ไล่ตัว4หรือ6ไล่4กับ6จังซี่6กับ4หรือ5กับ2กับ3จังซี่นะมันสิลงโตของมัน
คล้ายๆว่าเฮามีเลขอยู่10หลักจังซี่บ่ครับ
เฮาขีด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 กากบาทเขียนเขียนเขียนลงมาเฮาไล่ลงมา บาดเฮาก็ บาด เอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ เอาเลขบนมาใส่เลขล่าง
ครับ
บวกลบคูณหารใส่กันอยู่
ออกมาแล้วมันสิเป็นเลขแค่ได้แค่2ตัว
มันสิมีลงมันสิมีเส้นสองเส้นจังซี่ บาดนี้คันมันได้มาเส้นตัวนี้กับเส้นตัวนี้ตรงกันเฮาวงกลมตัวนี้ไว้นี่เลขตัวนี้นี่ไล่แล้วนี่
ครับตัวหนึงแล้ว
ได้6แล้วนี่ ว่านี่ได้4
ครับ อืม
พอเที่ยงพ่อคิดออกอยู่ครับผมพอเที่ยงเคยเห็นอยู่สูตรแนวนี้แต่ว่าอาจารย์เสี่ยงเพิ่นอาจจะมีความลับของเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากเปิดเผยหลายเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมพอ
เพิ่
ค่ะ
เทื่อง
นก็แบบว่าเพิ่นกันกองมาให้แล้วว่าง่ายๆล่ะครับ
โอ้ยไป
ครับ
ออกมาแล้ว
เฮ็ดงานอยู่ อำเภอแม่ริมหั่นเป็นเดือน2เดือน3สิได้จนวันนี้จากกัน
<laughs> เล่นโตหลายบ่โอ้
ผู้เพิ่นหัดให้เพิ่นก็เสียล่ะคนอยู่บ้าน
โอ้ยครับครับครับ
ค่ะ
เอาครับผมเนาะ
ครับ
46ตัวเดียวล่างครับผมให้กลับน้ำบ่ครับผมอาจารย์
บ่กลับบ่เกิบหรอก
โอ้
โอ้ยมั่นใจอีหลี
สุดยอดสุดยอดครับ
พอเที่ยงมัก
บ่ต้องกลับค่ะ
พอเที่ยงขอยกให้2โปรเลยครับมักจังซี่ล่ะเอาอีหลี
ครับผมสุดยอดสุดยอด
ค่ะ
ให้ถือคือถือเลย
ครับ
คันผิดก็ยอมรับว่าผิดเนาะอาจารย์เนาะคันถือก็คือถือเลย
คันถือก็คือถือเลย
ครับผม
คันบ่ถือก็คือบ่ถือโลดนะ
แม่นครับบ่ต้องไปลงทุนหลาย
ครับผม
บ่
ครับผม
เอาจังซี่ครับผม
มีร้อยหนึ่งก็ซื้อตัวเดียวโคโลโลด
ครับโอ้นี่ล่ะครับมักจังซี่ล่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
หามาโดนแล้วบ่ซื่อ
ครับ
มักหลายแนวนี่ คันถือก็ให้ FC เพิ่นได้เงินเลยนะบ่าวแอม
แม่นครับผมพอเทือง
สำหรับ
นี่ซื้อลอตเตอรี่มาได้สองใบล่ะ
เอาไว้แล้วสองใบแล้ว
นาน
เอาไว้แล้ว
นี่สอง
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่ครับผม
ตัวไหนครับ
บ่แม่นอาจารย์เพิ่นบ่มั่นใจเจ้าของเด้เพิ่นก็ซื้อไว้จัดไว้คือกัน
นี่ครับนี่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 
โอ
ตัวเลขตัวไหน้ล่ะนี่288 246 288 246เลขสามตัวท้ายเอา246ก็ได้เนาะครับเนาะ
มันสิสองตัวท้ายจังได๋ก็ยังว่าเลข
เลข
สาม
ล่าง
ล่างค่ะเลขล่างค่ะเลขล่างค่ะบ่าวแอม
เออเลขล่างเลขล่าง บอประทาย FC
เพิ่นซื้อเอา46อยู่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเพิ่นซื้อเอา
มันใจเลขล่างค่ะเลขล่าง
46แต่ว่ามันอาจจะเป็นวันที่หนึ่งจังซี่
มันมั่นใจเลขล่าง
ค่ะ
ก็เป็นดวงของอาจารย์เสี่ยง
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นบุญวาสนาของเพิ่นคันถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม ครับ
ถึงวันที่หนึ่งพากันมาโลด
นะ
ครับผม สุดยอดเลยครับ
แต่ว่าส่วนมากมันก็เป็นเลขกลางอยู่ดีบ่ครับผม
มันบ่พลาดหรอกครับ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะเนาะ
บ่พลาด
ครับผมเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์เสี่ยงขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครัับ
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวให้ FC เบิ่งอีกก่อนครับ46เด้อครับ FC 46ครับนี่ เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับ12ล้านครับ288 246ครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
ครับอาจารย์เอาเงินมา
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ